โอเค สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวตาจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะ ในบริเวณ บริเวณบ้าน หลังเก่าที่ตาเคยอยู่นะคะ ก็ถ้าคุณเคยฟัง เรื่องเก่าๆที่ตาเคยเล่าเนาะ ก็จะเป็นบ้านที่ตาเคยอยู่นั่นแหละ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับเราเนี่ยนะคะ คือตาไม่ได้อยู่ไกลเลย แค่ข้ามฝั่งถนนมาเท่านั้นเองเนาะ คือบ้านหลังเนี้ยที่ตาเคยอยู่เนี่ยก็จะมีที่ว่างนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่อยู่ข้างๆบ้าน ทีเนี้ยพอคุณย่าเสียไปเนาะ คุณ คุณย่าของแม่นะคะ ก็เป็นชวดของตาเนี่ยเสียไป เราก็เลยขายที่ตรงบ้านของเราเนี่ยให้ ให้กับคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ พอเราขายไปแล้วเนี่ย อ่า ไอ้ที่ตรงเนี้ยมันก็ว่างมาโดยตลอด คือเท่าที่ตาจำความได้นะ ตั้งแต่ตาเกิดมาที่ตรงเนี้ยที่อยู่ข้างบ้านหลังเก่านะ มันก็จะว่างอย่างนั้นตลอดเวลา คือเมื่อสมัยก่อนนะมันเป็นน้ำ เป็นเลน เป็นคล้ายๆกับว่าก็น้ำขังอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาฝนตกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันไม่เคยได้ถูกใช้อะไรเลย มันก็จะมีพวกวัชพืช มีอะไรอย่างเงี้ย จนเจ้าของที่น่ะเขามาปรับปรุง ปรับปรุงดิน มา มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเหมือนกับว่า มาถมที่ มาทำให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเขาก็มีการบนบานนั่นแหละว่า จะอยากจะขาย อยากจะขายที่ตรงนี้ให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นหนี้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาขายได้เนี่ย ก็จะมาแก้บนอะไรประมาณนี้เนาะ สรุปว่าเขาก็ขายได้นะคะ ที่ตรงเนี้ยสำหรับพวกเราเนาะ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ แต่มันเป็นแค่ที่โล่งเท่านั้น คนที่มาซื้อเนี่ยเป็นคนที่อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ มากับภรรยาเนาะ เขาภรรยานะเป็นคน คนจังหวัดเดียวกับตานี่แหละ แล้ว คุณผู้ชายเนี่ยเขาเปิดร้านทองอยู่ที่ชัยนาทเนาะ แล้วเหมือนกับว่าเขาก็อยาก อ่า ภรรยาเขาอะนะคะ ก็อยากจะกลับมาอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดตัวเอง ก็เลยชวนสามีนะมาซื้อที่ที่นี่ไหม มา อ่า มาอยู่ที่นี่บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็คิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้านึกไม่ออกเนาะ ที่ตรงเนี้ยมันจะยาวเข้าไป อ่า อ่า เท่ากับอาคารของที่นะคะ เท่ากับอาคารพาณิชย์สักหนึ่งหลังอะค่ะ หนึ่งตึกประมาณนั้นเนาะ ทีเนี้ยเวลาเขาสร้างเป็นบ้านเนี่ย ถ้าไม่ทำเป็นอาคารพาณิชย์ เขาก็ต้องทำยาวเข้าไปข้างใน นะคะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วทีเนี้ย ตาก็อยู่เนาะ เวลาเขาก่อสร้างบ้านน่ะ ก็จะมีคนงานมาอยู่นะคะ มาปลูก ปลูกสังกะสีอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นที่พักชั่วคราวของพวกคนงานอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วคนงานน่ะก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน เราก็ดูพัฒนาของตึกเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ บ้านหลังนี้เนาะไม่ใช่ตึก อ่า ดูไปเรื่อยๆ แล้วมันสวยมาก เห็นเหมือนกับว่าเขาทำเป็นสามชั้นนะ ซึ่งแบบ มันสวยอ่ะ มันสวยในลักษณะที่บ้านมันยาวเข้าไป แต่ตอนที่เขามา เขาเรียกว่าอะไร ลงเสาเข็มอะค่ะ เขาก็มีการเอาพราหมณ์นะ ทั้งพราหมณ์ทั้งพระ คือมาทำให้ที่ตรงเนี้ยดีขึ้น มีซินแสมาดูด้วยนะ เขาก็บอกว่าที่ตรงเนี้ยดีมาก ถ้าจะอยู่อยู่ได้ต้องทำแบบนี้แบบนี้ คือมีการดูฮวงจุ้ยไว้ให้ดีทั้งหมดนะคะ คือเขาเป็นคนจีนด้วยอะ เป็นเจ้าของร้านทองนะ เขาก็ต้องมีความเชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้ว ตาก็ดูพัฒนาการว่าเขามีการปลูก อ่า คนงานเนี่ย เขาเอามาจากชัยนาทนะคะ เอามาจากบ้านเขามาทำที่นี่ พวกคนงานก็เลยต้องมานอนเฝ้า มาเฝ้าของมาอะไรอย่างเงี้ย มาอยู่ที่นี่ บ้านก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีคนงานอะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าออกตลอดเวลา ไม่ใช่ชุดเดิมตลอดนะคะ แต่ว่าตอนหลังมาเนี่ย บ้านเนี่ยสร้างเกือบปีนะคะ เขาทำเนี่ย จนเสร็จ จนเสร็จแล้วเขาก็เอาลูกสาวเขา เขามีลูก ลูกสาวคน ลูกชายคน ลูกสาวเขาอายุสิบสี่ปี ให้ ให้ชื่อว่าน้องแนนก็แล้วกัน คือน้องแนนเนี่ยมีความเป็นลูกผู้ดีอะ ผิวขาว ผิวขาวน่ารัก คือดูดีเป็นลูกคนมีเงินนะเนาะ ก็มาดูว่าตัวเองเนี่ยจะเอาห้องไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็วางแปลนกันแล้วว่าลูกสาวก็จะเอาห้องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็อยู่ อยู่ไป นะคะ ทีเนี้ย พอเขาเริ่มตกแต่งเริ่มอะไรหมดทุกอย่างแล้วเราก็มีความรู้จักกัน สัก สัก สักนิดนึงอ่ะ เหมือนประมาณว่าเราก็ได้คุยกันบ้างนะคะ ว่าเขามาอยู่ตรงนี้เขามาอะไรอย่างเงี้ยมาเล่าให้เราฟัง เพราะว่าที่เก่าเราก็อยู่ตรงนั้น แล้วแม่ของตาเนี่ยก็มักจะไปหาคนที่ซื้อบ้านตาน่ะ บ้านของ คุณย่านะคะ คือไปมาหาสู่กัน แล้วก็จะเจอเขาน่ะยืนคุยกับป้าคนนี้อยู่ แม่ของตาก็เลยจะเข้าไปคุยด้วย เหมือนประมาณว่า เออ ก็จะได้รู้จักกัน มีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย เพราะเราก็อยู่ตรงนี้มานาน ทีนี้พออยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เจ้าของบ้านน่ะก็มาถาม มาถามป้าที่ซื้อที่นะคะ แกชื่อว่าป้าหมี แกชื่อรัศมีนะคะ แต่ว่าตาจะเรียกแกว่าป้าหมีเนาะ ป้าหมีน่ะก็โทรศัพท์มาเรียกแม่ของตานะ บอกว่า เออ มา มาตรงนี้หน่อย เขา เขามีเรื่องจะคุย เขามีเรื่องจะถาม ก็ ไปคุยนะคะ แม่ของตาก็ไปคุยที่บ้าน ที่บ้านนั้นเนาะ ที่มีการคุยกัน เจ้าของบ้านนะคะ คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงมายืนคุยกัน เขาถามว่า ผมถามจริงๆเถอะ ที่ตรงนี้มันเป็นอะไรมาก่อน เขาก็บอกว่า เอ้า เราก็บอกแล้วไง เป็นที่ว่างๆ ที่โล่งๆ ไม่มีอะไรเลย ทำไมล่ะ มันมีเรื่องไม่ดีเหรอ เขาบอกว่า มัน มันมีเรื่องแปลกๆ มันมีการเห็นเงาในบ้าน แล้วมันก็ ลูกสาวเขาอะมีอาการเปลี่ยนไป คือน้องแนนนะคะ น้องแนนวัยสิบสี่เนาะ มีอาการเปลี่ยนไป เหมือนกับว่า แกชอบหมกตัวอยู่ในห้อง แล้วแกก็ฟังเพลง ที่คนไทยเราไม่ฟังกันน่ะ คือพ่อเขาอะเอาโทรศัพท์ของตัวเองอะไปไปแอบฟังลูกสาวว่าฟังเพลงอะไร คือเปิดลั่นห้องเลยนะคะ จน Google น่ะจับได้ มันเป็นเพลงของประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เป็นเพลงของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็งงลูกสาวไม่เคยคลุกคลีกับคนประเทศนี้ แล้วทำไมถึงได้เปิดเพลงของคนประเทศนี้ แต่มันฟังคุ้นหู คนพ่อนะบอกว่ามันฟังคุ้นหู มันแปลก แล้วลูกสาวนะก็มีอาการเหมือนคนนอนนอนไม่หลับหน้าตาหมองคล้ำ แม่ก็เป็นห่วงลูกเป็นไรหรือเปล่า อยู่ที่โรงเรียนมีปัญหาไหม หรือว่าอะไร เพราะว่าเขาต้องย้ายมาเรียนที่นี่ไงคะ มีปัญหากับเพื่อนหรือเปล่า ลูกก็บอกว่าไม่มี แต่บอกว่านอนไม่หลับ มันนอนไม่หลับ เป็นอะไร ลูกมันเป็นอะไรหรือเปล่า เขาบอกว่ากลางคืนน่ะ มันรู้สึกเหมือนว่ามีใครนะมองเขาอยู่ตลอดเวลา พอเขาหลับแล้วเหมือนจะมีใครปลุกเขา เหมือนมีใครมาจับแตะต้องตัวเขา เขาก็บอกกับแม่อย่างนี้ แม่ก็คิดว่าลูกเป็นบ้า คิดว่าลูกเครียดอะไรสักอย่าง อาจจะเพราะเปลี่ยนที่ไม่เจอเพื่อนหรือว่าอะไรสักอย่าง ก็พาลูกนะคะไปพบจิตแพทย์ จิตแพทย์ก็บอกว่าลูกคุณไม่ได้เป็นอะไรนะ อาจจะแค่นอนไม่หลับก็เลยให้ยาคลายเครียดอะไรประมาณนี้นะ มาให้ลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็เหมือนจะนอนได้แต่มันหลับนะคะ แต่เพ้อทั้งคืน แล้วก็เปิดไอ้เพลงเนี้ย เพลงที่ประเทศเพื่อนบ้านเราอะฟัง เปิดฟังทั้งคืน แล้วก็ผวาทั้งคืน คือแม่น่ะได้ยินแล้วก็คอยเปิดเข้าไป ไปปิดเพลงในโทรศัพท์ของลูกนะคะ พอปิดเพลงแล้วเนี่ย กลับเข้าห้องคิดว่าลูกหลับสนิทแล้ว ก็ได้ยินเสียงเพลงเปิดขึ้นมาใหม่ คราวนี้ค่ะ คนเป็นแม่เนาะ ก็ได้ยินเสียงเอออะเอออะเอออะอย่างเงี้ย พอเข้าไปดู แม่น่ะ เปิดไฟหัวเตียงเอาไว้ มันจะเป็นไฟ warm light อะค่ะ สีส้มๆอะเนาะ พอเปิดเข้าไปก็เจอลูกสาวนะคะ นอนหงายอยู่บนเตียง แล้วสิ่งที่แม่ไม่เชื่อสายตาเลยก็คือเห็นเป็นเงาร่างดำๆนะคะ กำลังคล่อมลูกสาวของตัวเองอยู่ เห็นเลยว่าเป็นมือเนี่ยเท้าลงไปนะคะ ที่เตียงเนาะ แล้วก็กำลังคล่อม ในขณะที่แม่กำลังตกใจเนี่ย ไอ้เงาดำนั้นน่ะ มันหันมามองแม่ค่ะ แล้วแม่เขาก็กรี๊ดลั่นบ้านเลย คราวนี้ทุกคนก็มารวมกัน เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไร ปากคอสั่นเลย แล้วไอ้เงาดำนั้นน่ะ มันก็หายไป เหมือนควันที่มันกระจายตัวประมาณนั้นนะคะ ที่เขาเล่าให้ฟังเนาะ แล้วเขาก็รีบวิ่งเข้าไปหาลูกสาวของเขานะคะ แล้วก็ถามว่า แน่ลูกเป็นอะไร ลูกเป็นอะไร ลูกสาวก็เหมือนคนเพิ่งตื่นนะคะ เหมือนคนเพิ่งตื่น อะไรแม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็บอกไม่ได้แหละ ที่เนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าต้องมาถามนะคะ ต้องมาถามป้าหมี ต้องมาถามแม่ของตานะ ก็มาถามว่ามัน มันที่นี่มันมีอะไร แม่ก็เลยถามบอกว่า อ้าว ก็วันที่คุณน่ะ มาอยู่ที่เนี่ย คุณก็เอาทั้งพราหมณ์ ทั้งพระมาทำพิธีแล้ว มันก็ไม่น่ามีอะไร ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรจริงๆ มันเป็นที่ว่าง ไม่อย่างนั้นก็ลองเอา ลองไปดูดวงไหม ลองเอาสินแสมาดูไหม หรือว่าเอาพระมาสวดมาทำบุญบ้านสักครั้งหนึ่งจะดีไหม เขาก็เก็บคำนี้ไปนะคะ เพราะว่าตาเองก็เคยเนาะ เคยเหมือนกับว่ามีอะไรที่บ้านนี่แหละ แล้วไปดูดวงกับหมอบุ๋มร่างทรงเนาะ หมอบุ๋มก็บอกว่าให้ทำบุญบ้านสักครั้งหนึ่ง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วมันก็ดีจริงๆ แม่ก็เลยแนะนำวิธีเนี้ยให้คนเป็นแม่นะคะ ก็เลยไปดูดวง ไปดูดวง แต่ไม่ทราบนะคะ ว่าไปดูกับใคร ก็คือดูดวงไว้ก่อน พอดูเพื่อให้สบายใจ ก็เอาดวงของลูกเนี่ยดูให้ คือไม่ได้บอกวันเดือนปีเกิดนะคะ แค่เปิดไพ่ยิปซีเนาะ เขาก็บอกว่าพอเปิดออกมาเนี่ย ถามว่าลูกสาวนะเครียดอะไร เขาบอกว่าลูกสาวไม่ได้เครียดนะ แต่ว่ามันมีเงาดำบางอย่างอะ มันมีวิญญาณอะที่ตามน้อง มันไม่ใช่วิญญาณธรรมดา อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณไสย ทุกคนก็ได้แต่งง อ้าว ลูกฉันก็อยู่เฉยๆ อยู่กับที่ มันจะมีคุณไสยอะไรได้ยังไง คือไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรใคร ลูกสาวก็อายุยังน้อย คือตัวเองอะยืนยันเป็นหนักแน่นว่าตัวเองดูแลลูกเป็นอย่างดี ไม่ว่าลูกจะไปเรียน ลูกจะไปหาเพื่อน ตัวเองเป็นคนไปส่ง เป็นคนไปรับไปส่งตลอด เพราะว่ากลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกนะคะ แต่ตอนเนี้ยมันมีคุณไสยเกาะที่ตัวลูก เขาก็แนะนำประมาณนี้นะคะว่าให้ คือถ้าถามหมอแบบนี้เขาไม่ทราบหรอกค่ะว่ามันจะมีคุณไสยอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวน้อง เขาพูดแค่ว่ามันเกาะอยู่ที่ตัวน้อง แต่ไม่รู้ว่ามันมาในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นคนเป็นแม่ก็เลยหาวิธีนะคะ คือเพราะว่าทางเราเนี่ยมีประสบการณ์กันอยู่แล้วเรื่องเล่นของเนาะ เราก็จะไม่แนะนำให้ไปหาหมอเข้าทรงอะไรประมาณนี้นะ คนเป็นแม่เนี่ยก็เลยไปหาพระนะคะ มาทำบุญบ้านก่อน ทำ พอทำบุญบ้านครั้งเนี้ย ทั้งๆที่ทำไปแล้วด้วยนะ พอทำครั้งเนี้ย มันก็เหมือนมีอะไรกระจ่างกระจ่างขึ้น ลูกสาวเนี่ยก็มีอาการเหมือนกับว่าดีขึ้น หน้าตาดูสดใสขึ้น กลางคืนหลับได้สนิทขึ้น ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรดี ดีขึ้นมากแล้ว แต่มันก็ผ่านดีไปได้แค่สัปดาห์เดียว พอวันโกนวันพระลูกสาวมีอาการอย่างนี้อีกแล้วนะคะ มีอาการแบบนี้อีกแล้ว แม่เนี่ยได้ยินเสียงลูกร้องอึกอักอึกอักนะคะ ก็รีบเปิดเข้าไปดูในห้อง ผีก็กลัวนะคะ รีบเปิดเข้าไปดูในห้อง เพราะว่ารัก รักลูกไงคะ อยากให้ลูกน่ะหายจากอาการแบบนี้สักที ก็รีบพาลูกอ่ะกลับมา ออกมา แล้วผลก็ปรากฏว่า พอออกมาจากห้องมานอนที่ห้องตัวเอง ลูกสาวหลับสนิททั้งคืนไม่มีอาการหงุดหงิด ไม่มีอาการอึกอักอึกอักเหมือนโดนผีอำ ไม่มีเลยนะคะ ก็นึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ ไม่คิดอะไรนะคะ คือเด็กอะเนาะ มันเด็กในวัยเนี้ย เขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัว เขาก็กลับห้องของเขานะคะ เพราะตัวเขาน่ะ มันไม่ได้โดนผีหลอกไง เขา เขาโดนแค่ผีอำตอนกลางคืน อาจจะวางเตียงผิดฮวงจุ้ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็คิดไปในแง่มุมนั้น เขาก็ขยับเตียง แต่จนแล้วจนรอดวันพระวันโกนน้องก็ยังโดนเหมือนเดิมนะคะ แม่ก็เลยตัดสินใจให้ลูกอ่ะมานอนที่ห้องของตัวเองเนาะ พอลูกมานอนที่ห้องของตัวเองแล้วเนี่ย กลับไม่มีอาการอะไรเลย ก็เลยคิดว่าไอ้คุณไสยเนี่ยมันจะต้องอยู่ในห้องของลูก แล้วใครเป็นคนเอาเข้ามา แล้วลูกเอามาจากใครหรือเปล่า ก็ถามกับลูกสาวนะคะ น้องแนน หนูอ่ะได้ไปได้อะไรมาจากใครไหม น้องแนนบอกว่าไม่มีนะแม่ เพื่อนไม่เคยให้อะไร ก็คือมันเป็นของกินก็กิน ก็เพื่อน มันไม่มีอะไร เพื่อนน้องแนนก็มีแต่ผู้หญิง ใครจะมาทำอะไร แต่ในลักษณะของผีไอเนี่ย มันไม่ได้แค่อำนะคะ มันแตะต้องตัวน้อง ลักษณะของมันเนี่ยคือ เหมือนมันลวนลามน้องอะ คราวนี้มันไม่ได้แล้ว เขาก็เลยต้องจำเป็นต้อง อ่า ให้คนมีเซนส์นะคะ มีเซนส์ดูฮวงจุ้ยได้อะไรเงี้ย มาดูให้ ทีเนี้ยเขาไม่ได้บอกชื่อมานะคะ ว่าเป็นใครเนาะ ก็ ก็มาดูให้เหมือนกับว่าทางบ้านเขาอะค่ะ ทาง ทางชัยนาทนะเนาะ เขา เขานับถือใครเขาก็พาคนนั้นมา เขาก็มาดูให้นะคะ ในบ้านทุกอย่างดีหมด แต่เขาเห็นดวงวิญญาณสีดำๆนะคะ มันอยู่ มันอยู่ในบ้าน ทีนี้พอมาถึงที่ห้องน้องเนาะมาถึงที่ห้องของน้องแนนน่ะ หมอคนนี้วิ่งออกไปอาเจียนข้างนอกเลยนะคะ คือมันไม่ได้แล้วอะ เขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง พอ เขาบอกว่า มันเหมือนคุณไสยเขาพูดเลยมันเหมือนคุณไสยอยู่ในห้องเนี้ย แต่ไม่รู้ว่า มันเป็นชนิดไหนหรือมันเป็นอะไร นะคะ เขาก็เลยบอกว่าได้มีใครเข้ามาในนี้ไหมน้องไปรับอะไรมาไหมน้องก็ยืนยันว่าน้องไม่ได้รับอะไรใครมา ของของเขาที่ติดมาก็ติดมาจากที่ชัยนาทนะไม่ได้ มันไม่มีอะไรแปลกใหม่อ่ะเพื่อนที่อยู่กินกันกินกันตอนลาก็มีแค่พวกขนมนมเนยอะไรเงี้ยไปกินกันที่ร้านนะคะไม่ได้มีอะไรติดตัวกลับมาแล้วเพื่อนก็ดีทุกคนไม่มีใครคิดร้าย หมอก็เลยแล้วมันมีอะไรที่แปลกกว่านั้นไหม พ่อก็นึกออกอ๋อเพลงไงลูกก็ชอบเปิดเพลงของประเทศเพื่อนบ้าน นะคะ ชอบเปิดเพลงนั้นขึ้นมาแล้วก็ พอฟังเขาก็เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นใครที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วเคยมาอยู่ที่นี่ เขาก็นึกออกนะคะว่า เป็นคนงานก่อสร้างนี่แหละแต่มันมีหลายรุ่นไง ทีเนี้ยคุณพ่อก็เลยนึกสงสัยนะคะ ในขณะที่หมอเนี่ยกำลังหาวิธีแก้นะคะว่าจะแก้จะทำยังไงเพราะว่าเราหาไม่เจอนะคะหาทั้งห้องขนของของน้องออกไปทั้งห้องแล้วก็ไม่เจอนะคะว่ามันมีคุณไสยอะไรอยู่ในนั้น ทีเนี้ยคนเป็นพ่อนะคะก็เลยโทรศัพท์กลับไปที่หัวหน้า หัวหน้าคนงาน นะคะ แล้วก็ถามว่า ฉันผมเคยเห็นผมเคยเห็นคุณน่ะเอาคนงานประเทศเพื่อนบ้านน่ะมาทำ คนนั้นน่ะยังอยู่ไหม เขาก็บอกว่า ยังอยู่นะมันไม่ใช่แค่คนเดียวไงมันหลายคนเขาบอกว่ายังอยู่นะที่ไปอยู่เป็นครอบครัวก็มีแล้วก็ มีใครที่ชอบฟังเพลงนี้ไหม คนพ่อนะคะก็เปิดเพลงนี้ให้ฟัง เขาก็พูดว่าไอ้เม ตาเอ่ยชื่อนามสมมุตินะคะไอ้เม มันเป็นเด็กอายุสิบเก้า มันมาทำอยู่แค่ที่บ้านนี่แหละแล้วมันก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะคะ ไอ้คนนี้มันชอบฟังเพลงเนี้ยฟังจนติด เขาก็เลยนึกสงสัยว่าจะเป็นไอ้คนนี้หรือเปล่าที่มันหวังสูงมันอยากได้น้อง มันอาจจะหวังที่มากเกินกว่านั้น เขาก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะทีเนี้ย ท่านอาจารย์ท่านนั้นน่ะนะก็หาทางถูกนะคะว่าจะทำยังไง คนพ่อก็สั่งกับช่างไว้ว่าถ้าเจอ เมย์นะคะ ให้ให้เรียกกลับมาทำงานให้หน่อยเหมือนกับว่าอย่าไปบอกเขาว่ามีอะไรให้เรียกกลับมานะคะ ประมาณนี้เนาะ ตาลืมเล่าไปว่าน้องอะเพ้อ เพ้อเรียกชื่อเมย์ออกมาด้วย ตาลืมเล่าตรงนี้ไป เขาเพ้อบางคืนอะบางคืนก็เพ้อออกมาโดยเฉพาะวันวันพระกับวันโกนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยว่าเด็กอะเขาก็คิดว่าพอบอกว่าชื่อเมย์น่ะเขาก็นึกว่าเป็นผู้หญิง แต่คนที่เป็นแม่เห็นเงานั้นน่ะเขาก็บอกว่ามันเป็นผู้ชายเพราะมันโตใหญ่นะคะก็เหมือนกับผู้ชายที่ชื่อเมย์คนพ่อน่ะนึกออก จำเพลงนี้ได้มันคุ้นหู แล้วรู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่ หมออ่ะ เขาหาจนเจอนะ ว่าไอ้คุณไสยนั้นน่ะมันฝังอยู่ที่ไหน ผลปรากฏว่ามันฝังในกำแพงค่ะทุกคน มันฝังในกำแพง เขาต้องทุบกำแพงอะออกมา เพราะฉะนั้น คือในกำแพงนั้นนะคะที่เขาทุบออกมาเนาะ มันเป็นห่อผ้านะคะห่อผ้าสีแดงๆเนาะข้างในนะมันเป็นขวดเล็กๆนะคะขวดนิดเดียวเอง เหมือนเป็นขวดแก้วอะขวดเล็กๆอะ เหมือนเรา ใส่น้ำหอมสมัยก่อนเนี่ยที่เราจะซื้อเป็นซีซีอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็ใส่ในห่อนั้นน่ะแต่ที่สำคัญน่ะไอ้ขวดแก้วเนี่ยมันแตก แล้วมันมีน้ำมันอะไรอยู่ในนั้นก็ไม่รู้แล้วมันแตกแล้วน้ำมันน่ะมันก็หยดด้วยนะคะ เรื่องมันก็เลยแบบว่าจะเอายังไงดีจะแก้ไขยังไงแต่ว่าเขาก็มีวิธีแก้ไขอะนะคะเขาก็เอาพวกน้ำมนต์นั่นแหละมามาทำพิธีนะคะแล้วก็ ปัดเป่าคุณไสยไปอะเนาะ แต่สิ่งที่คิดว่ามันน่าจะดีก็คือ น้องก็กลับมาอาการค่อยๆดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าไม่ค่อยเจออะไรแล้วแต่ว่าวันพระวันโกนยังมีอาการเหมือน ไม่ค่อยดีนะคะเขาก็เลยให้น้องน่ะย้ายห้องไม่เอาห้องนี้แล้วคือห้องนี้เดี๋ยวก็จะปล่อยไว้เก็บของหรือไม่ก็จะเป็นห้องแต่งตัวไปแต่ว่าเขาก็ยังต้องมีการเอ่อเอาน้ำมนต์มาล้างนะคะมีเอาเกลือมาซัดอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้ขวดน้ำมันนั้นนะมันแตกไปแล้ว แต่สิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นก็คือ ช่างเขาบอกว่าเขาเจอตัวเมย์แล้วนะ แต่ว่า เมย์ เพิ่งประสบอุบัติเหตุตกจากนั่งร้านเสียชีวิต เมื่อวันก่อนนี้เอง นั่นก็คือวันหลังจากที่เขาเจอไอ้น้ำมันนั้นน่ะ เขาก็เลยเดากันว่าของที่ผู้ชายคนนี้ทำเอาไว้นะ เมย์เนี่ยอายุแค่สิบเก้าเองนะ มันหวังอ่ะ มันหวังในตัวน้องอ่ะ มันหวังว่าถ้าได้น้อง ถ้าน้องเรียกหามัน มันก็จะสบายไปทั้งชาติ อันนี้เขาคิดอย่างนั้นนะคะ คือคนพ่อนะคิดอย่างนั้น ก็จะสบาย เพราะว่าน้องอยากได้ คือคิดแบบเด็กๆนะ ผู้ใหญ่เขาไม่มีวันยินยอมอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยใช้วิธีคุณไสย แต่ทีนี้ว่า ทางนั้นน่ะเขาแก้ได้ไงคะ เขาแก้ได้ เขามีวิธีแก้ พอน้องกลับมาดีขึ้น ตัวมันก็เลยโดนคุณไสยตีกลับไป เขาคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าไอ้นั่งร้านนั้นน่ะ มันแข็งแรงมากอ่ะ มันเป็นเหล็กอ่ะ แล้วตกลงมาได้ยังไง แล้วคนที่ยืนอยู่ข้างๆน่ะ เขาก็ยังบอกด้วยว่า มันก็ยืนของมันอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ มันตกลงไปได้ไง เขาก็ไม่ทันเห็น มันเหมือนกับว่ามันมีอาถรรพ์อะไรสักอย่างอ่ะ เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นคุณไสยที่มันทำนี่แหละ ตีกลับ แต่ตอนนี้น้องแนนนะคะ อาการน่ะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ ไม่มีผวาไม่มีตกใจที่สำคัญน้องเขาได้ย้ายห้องไปแล้วนะคะ ก็คือไม่อยู่ห้องนี้แล้ว ทุกคนก็จะรู้กัน เอาของมาเก็บก็แล้วกัน เนี่ยมันน่าเสียดายนะ บ้านใหม่ๆอ่ะ มัน เขาเพิ่งจะสร้างอ่ะ แล้วมาโดนคนที่เห็นแก่ตัว คนที่ เอาเรื่องคุณไสยมนต์ดำมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นเลย แล้วก็สงสาร คือนี่ยังโชคดีที่ว่าพ่อแม่เขาใส่ใจลูก คือถ้าเกิดไม่ใส่ใจแล้วน้องเนี่ย ไปตามหาคนชื่อเมย์จริงๆ หรือว่าอยู่นานกว่านี้พ่อแม่ไม่ได้สนใจเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะคะ เพราะเขาบอกว่าคนที่ชื่อเมย์น่ะยังทำงานอยู่แถวๆนี้นะ เหมือนกับว่าเหมือนตัวเองก็รอ รอคอยที่ว่าให้น้องอ่ะมาหาตัวเองอยู่เหมือนกัน เนี่ยเรื่องเนี้ยที่เกิดขึ้นนะคะ ตาก็เห็นหน้าน้องเหมือนกันนะ คือเห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ แต่ว่าไม่ได้สังเกตตอนหลังๆเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ตรงหน้าถนนไง แต่ว่าตาน่ะจะอยู่ในซอยเข้ามา เราก็มาเห็นไอ้ตอนที่น้องกลับมาจากโรงเรียนเย็นวันหนึ่ง ตาไปเอายาให้พ่อเนาะ ก็เลยเจอนะคะ ว่าเออน้องหน้าตาหมองคล้ำจริงๆ แต่อันนี้ขนาดดีขึ้นแล้วนะ ดีขึ้นแล้ว คือคนที่โดนคุณไสยอ่ะ โดนอะไรแบบเนี้ย ที่มีอาการเครียดนอนไม่หลับอะไรเงี้ย หน้าตามันจะหมองคล้ำแปลกๆอะทุกคน มันจะไม่เหมือนคนที่ตากแดดนะ มันจะคล้ำแบบแปลกๆ ตัวเนื้อตัวเนี้ยใสเลย แต่หน้าเนี่ยหมองคล้ำ ดูไม่มีสง่าราศีอะทุกคน เรื่องก็ประมาณนี้นะคะ